สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม suphat ปัทมโสพล กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2566 นะครับ เรากลับมาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมีวัตถุมงคลแนะนำเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เป็นพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ รุ่นหมื่นยันต์ชนะจนครับเป็นรุ่นนี้ รุ่นหมื่นยันต์ชนะจน องค์ที่ทุกท่านเห็นอยู่ขนาดนี้นะครับ จะเป็นขนาดตั้งหน้ารถ 3 นิ้วนะครับ เพื่อนๆ มีวัตถุมงคลหลายรายการนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ พระนารายณ์ทรงครุฑนะครับ รุ่นหมื่นยันต์ชนะจนนะครับ จัดสร้างวัดถ้ำเขาน้อยนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์นะครับ ในการจัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อนำเงินนะครับมาบูรณะนะครับบำรุงและสร้างศาลาอเนกประสงค์วัดถ้ำเขาน้อยอำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรีนะครับ โดยมีพระอาจารย์อันนบนะครับ กันตะสีโลนะครับ หรือหลวงพ่อเล็กนั่นเองนะครับ ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับ วันอังคารที่ 27 มิถุนายน ปี 2566 นะครับ ณ พระอุโบสถมหาอุดนะครับ วัดถ้ำเขาน้อย จังหวัดเพชรบุรีนะครับ จึงเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่ผมนำมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ได้ทราบรายละเอียดเบื้องต้นกันก่อนเลยนะครับ นานๆครั้งนะครับที่จะจัดสร้างพระนารายณ์ทรงครุฑขึ้นมาสักรุ่นหนึ่งนะส่วนมากนะครับจะเป็นจัดสร้างเป็นพญาครุฑซะมากนะครับสำหรับรายการนี้นะครับจะเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑรุ่นหมื่นยันต์ชนะจนครับ เรามาชมวัตถุมงคลรายการแรกนะครับ รายการแรกขอแนะนำรายการที่ 3.3 นะครับ เป็นขนาดตั้งหน้ารถ 3 นิ้วครับเพื่อนๆ เป็นขนาดตั้งหน้ารถ 3 นิ้วสวยงามเลยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ด้านหลังกล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีปั๊มตานะครับ ปั๊มตาวัดด้วยนะครับ ความกว้างของปีกนะครับก็จะอยู่ประมาณ เกือบ2นิ้วนะครับวัดได้ประมาณ 1.7 นิ้วนะครับความกว้างของปีก องค์พญาครุฑตั้งหน้ารถรุ่นนี้นะครับ สำหรับเนื้อมหาชนวนองค์นี้นะครับ รายละเอียดขององค์พระนะครับมีความสวยงามลงตัวมากเลยนะครับเพื่อนๆเรามาชมที่ฐานก่อนเลยนะครับ ที่ฐานจะเป็น องค์พระราหูนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับจะมีองค์พญานาคครับ ทั้งสองฝั่งและซ้ายและขวานะครับมีองค์พญานาค และขยับขึ้นมาสักนิดนึงจะเป็นองค์พญาครุฑครับเป็นองค์ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ หลายๆท่านน่าจะทราบดีนะครับหากเป็นสายพญาครุฑนะครับ ทำไมพญาครุฑถึงอยู่คู่กับพระนารายณ์นะครับเพราะว่า พญาครุฑเป็นอีกหนึ่ง พาหนะของพระนารายณ์นะครับ พระนารายณ์ท่านเวลาท่านจะไปไหนท่าน ก็จะไปกับ องค์พญาครุฑนะครับ แล้วเราก็มาดูที่ อาวุธนะครับอาวุธทั้ง4นะครับที่องค์พระนารายณ์ถือในมือนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ตามทั่วไปนะครับก็จะมี4อย่างนะครับ ตรีคทาจักรสังนะครับ จะมี2อย่างนะครับ ตามตำนานนะครับอาวุธของ พระนารายณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือสังนะครับ สังและก็จักรนะครับ ถือว่าเป็นอาวุธประจำกายของท่านเลยส่วนอาวุธอื่นๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม ผู้จัดสร้างหรือว่า ผู้ที่ทำขึ้นมานะครับเพราะว่าอาวุธจะมีหลากหลายมากมายนะครับสำหรับองค์นี้นะครับรุ่นหมื่นยันชนะจนเนี่ย ก็จะมีอาวุธเป็น มือด้านหน้าจะถือสังนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะถือเป็นตรีนะครับตรีศูนย์ ส่วนด้านหลังนะครับ มือด้านหลังนะครับจะถือเป็นพระขันนะครับ บางที่ก็จะเป็นกระบองนะครับบางที่ก็จะเป็น คทานะครับแต่สำหรับองค์รุ่นหมื่นยันชนะจนนะครับทางผู้จัดสร้างและทางวัด ถ้ำเขาน้อยนะครับ เปลี่ยนเป็น พระขันนะครับพระขันยาวขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นจักรครับ เหมือนที่ผมบอกไปเบื้องต้นแล้วนะครับว่า ถือว่า อาวุธสำคัญของพระนารายณ์นะครับก็คือสังและจักรด้วยนะครับ ก็มีครบนะครับสำหรับองค์นี้ถือว่าจะสร้างออกมาได้สวยงามชัดเจนนะครับองค์พญาครุฑนี่มีความสวยงามแล้วก็สง่างามนะครับ เพื่อนๆชมด้านข้างนะครับ เรามาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง สวยงามครับออกแบบมาได้สวยงามชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆ ใต้ฐานก็จะเป็น ฐานโล่งๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นฐานโล่งๆนะครับไม่ได้มีอะไรอุดนะครับสำหรับ พระนารายณ์ทรงครุฑรุ่นหมื่นยันชนะจนนะครับรายการที่ 3.3 นะครับกล่องเดิมๆเขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ลืมบอกไปครับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับจะมีใบสูจิบัตรนะครับ ให้ทุกรายการนะครับ ถือว่า เป็นความชัดเจนเพิ่มความชัดเจนให้วัตถุมงคลอีกหนึ่งรายการด้วยนะครับเป็นใบสูจิบัตร จะมี รายการนะครับว่า พระองค์นี้ครับเป็นพระรายการไหนนะครับ แล้วก็จะสร้างกี่องค์นะครับและหมายเลขอะไรนะครับด้านล่าง จะมีวันพิธีปลุกเสกนะครับ27 มิถุนายนนะครับ ที่วัดถ้ำเขาน้อยนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับถือว่าเป็นความชัดเจนอีกหนึ่งอย่างนะครับของ วัตถุมงคลรุ่นนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมวัตถุมงคลรายการต่อมานะครับเพื่อนๆรายการ แจกทานครับ หรือแจกในพิธีนั่นเองนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับเป็นองค์แจกในพิธีเนื้อมหาชนวนลมดำครับเพื่อนๆ องค์แจกในพิธีเนี่ยกับองค์ปกตินะครับเขาจะต่างกันอย่างหนึ่งนะครับก็คือองค์แจกในพิธีเนี่ยจะไม่มีสูจิบัตรนะครับ แต่ว่าตัวองค์พระเนี่ยเขาจะมีหมายเลขนะครับ ให้สังเกตสีกล่องกำมะหยี่ด้วยนะครับว่าจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนลมดำครับเพื่อนๆ แจกในพิธีปลุกเสกเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนปี 2566 ที่ผ่านมานะครับผ่านพิธีพุทธาภิเษกณอุโบสถมหาอุดวัดถ้ำเขาน้อยเลยนะครับเพื่อนๆ ขนาดองค์พระนะครับ 3.5 คูณ 5 เซนติเมตรครับ ขนาด 3.5 คูณ 5 เซนติเมตรขนาดถือว่าไม่เล็กเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยงามชัดเจนครับ ด้านล่างเขาก็จะมีเป็นโค้ดนะครับ โค้ดและหมายเลขนะครับอยู่ที่ใต้ฐานแบบนี้ นี่เป็นจุดสังเกตนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่มีสูจิบัตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์ที่แจกในพิธีนะครับ สำหรับกล่องเดิมๆเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ด้านหลังกล้องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สำหรับพระนารายณ์ทรงครุฑรุ่นหมื่นยันต์ชนะจนนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อแจกในพิธีครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการต่อมานะครับเพื่อนๆ องค์นี้จะเป็นเนื้อ มหาชนวนเช่นกันครับแต่ว่ามีความพิเศษนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อมหาชนวนชุบเงินลงยาราชาวดีนะครับรายการที่ 1.5 นะครับ ขนาดองค์พระนะครับ 3.5 คูณ 5 เซนติเมตรเดี๋ยวเรามาชมองค์พระองค์จริงกันครับ สวยงามมากครับองค์นี้ องค์นี้จะเป็นเนื้อมหาชนวนชุบเงินลงยานะครับราชาวดี ตัวองค์ของพระนารายณ์นะครับจะออกเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ เป็นสีม่วงอ่อนๆแล้วก็ตัวองค์ของพญาครุฑนะครับก็จะเป็นสีแดงเป็นหลักนะครับ จะเป็นสีแดงลายทองนะครับ ด้านหลังองค์พระนารายณ์นะครับบริเวณนี้นะครับจะเขียนว่าหมื่นยันชนะจนนะครับถือว่าเป็นชื่อรุ่นของ พระนารายณ์ทรงครุฑรุ่นนี้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับเนื้อมหาชนวนผ่านไปนะครับเดี๋ยวเรามาชมวัตถุมงคลนะครับ ของชุดกรรมการกันบ้างครับ ชุดกรรมการนะครับจะกล่องเดิมๆเขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ชุดกรรมการนะครับจะเป็นประมาณนี้ ใน1ชุดเนี่ยจะมีพระทั้งหมด5องค์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชมวัตถุมงคลที่อยู่ในชุดกรรมการนะครับทั้ง5รายการนะครับผมได้แกะเตรียมเอาไว้แล้ว เรามาชมรายการแรกเลยนะครับรายการแรกมีชื่อว่า เนื้อทองชนวนลงยาราชาวดีนะครับรายการที่ 2.1 นะครับเพื่อนๆ ขนาดองค์พระนะครับ 3.5 คูณ 5 เซนติเมตร เห็นไหมครับ ตัวองค์พระนะครับและ ใบสูจิบัตรเนี่ยเขาจะใส่มาด้วยกันเลยนะครับจะใส่ไว้ในกล่องด้วยกันนะครับเพื่อนๆก็จะมีรายละเอียดของตัวองค์พระนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบออกมาให้เพื่อนๆชมนะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวน ลงยาราชาวดีนะครับ จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะครับองค์นี้จะเป็นพญาครุฑ องค์ของท่านเนี่ย ตัวกายของท่านจะเป็นสีม่วงๆนะครับเป็นสีม่วงแบบนี้ แล้วก็ตัวองค์พระนารายณ์นะครับสีท่านจะออกเทาๆนะครับบริเวณ ผิวของท่านนะครับแล้วก็จะเป็นลายทองขึ้นมาแบบนี้ ขนาดองค์พระนะครับ 3.5 คูณ 5 เซนติเมตร เรามาชมด้านหลังนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ ละเอียด สวยงาม ชัดเจนมากนะครับ ขนาดองค์พระนะครับอยู่ที่ 3.5 คูณ 5 เซนติเมตรครับ มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับเมื่อวันอังคารที่ 27 มิถุนายน ปี 2566 ที่ผ่านมานะครับเพิ่งผ่านพิธีปลุกเสกไปเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับถือว่า เป็นพิธีที่ดีนะครับปลุกเสกในพระอุโบสถมหาอุดนะครับวัด ถ้ำเขาน้อยนะครับจังหวัดเพชรบุรี สำหรับรายการแรกผ่านไปนะครับเนื้อมหาชนวนลงยาราชาวดี องค์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมรายการต่อมาครับเพื่อนๆรายการที่ 2.5 เนื้อมหาชนวนชุบ2กษัตริย์ครับ เนื้อมหาชนวนชุบ2กษัตริย์นะครับจะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นพระที่อยู่ในชุดกรรมการนะครับเพื่อนๆอยู่ในชุดกรรมการนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับได้พระถึง5รายการนะครับเพื่อนๆสวยงามมากครับ มีความสง่างามนะครับ การลงสีลงทองเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ไม่มีการเปื้อนนะครับมีความสวยงามชัดเจนครับเพื่อนๆขนาดองค์พระ 3.5 คูณ 5 เซนติเมตรนะครับ ผ่านพิธีปลุกเสกเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ที่ผ่านมานั่นเองนะครับณวัดถ้ำเขาน้อยนะครับถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรายการนะครับที่ น่าสะสมบูชามากๆครับเพื่อนๆ รายการต่อมาก็จะเป็นรายการลงยาเช่นกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับในชุดกรรมการนะครับ รายการที่ 2.3 เนื้อเบญจโลหะ ลงยาราชาวดีครับเพื่อนๆ ขนาดองค์พระนะครับ 3.5 คูณ 5 เซนติเมตรครับกล่องเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบองค์พระมาให้เพื่อนๆได้ชมรายละเอียดกันก่อนนะครับเนื้อเบญจโลหะลงยาราชาวดีนะครับ ตัวกายขององค์พญาครุฑนะครับก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับและปีกขององค์พญาครุฑเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับ ส่วนกายของพระนารายณ์ เนื้อปัญจโลหะนะครับกายของท่านจะเป็นสีดำนะครับ จะเป็นสีดำชัดเจนเลย ขนาดองค์พระนะครับ 3.5 คูณ 5 เซนติเมตรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านหลังจะเขียนว่าหมื่นยันชนะจนนะครับ คำว่าหมื่นเนี่ย หากเราส่องกล้องเข้าไปนะครับจะเป็นตัวเลขนะครับเป็นหมายเลขไทยนะครับ 10,000 นะครับแล้วก็ ด้านหลังตัว 10,000 เนี่ยก็จะเขียนว่ายันชนะจนนะครับก็ตรงกับชื่อรุ่นนะครับหมื่นยันชนะจนนั่นเองนะครับเพื่อนๆขนาดองค์พระนะครับ 3.5 คูณ 5 เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆสำหรับรายการนี้ผ่านไปนะครับเดี๋ยวเรามาชมรายการต่อมาครับ รายการต่อมามาแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งรายการของชุดกรรมการนะครับ ที่รับพระทั้งหมด5รายการองค์นี้นะครับรายการที่ 2.2 เนื้อทองแดงผิวลุ้งครับเพื่อนๆเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับ สีจอกเป็นเนื้อทองแดงเลยนะครับ แต่ก็ดูแล้วไม่ค่อยจะลุ้งเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีความ เป็นทองแดงชัดเจนซะมากกว่านะครับ ไม่ได้ถือว่าเป็นผิวออกลุ้งมากนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ ผมมองว่าสีจอเป็นทองแดงซาตินไปด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับของ ชุดกรรมการนะครับ รุ่นหมื่นยันชนะจนนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับ พร้อมใบสูจิบัตรนะครับ เนื้อทองแดงผิวลุ้งครับสีจะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นพระหนึ่งในชุดกรรมการนะครับ ที่จะสร้างขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น รายการ ที่ 2.4 เนื้อมหาชนวนทองขาวนะครับขัดยาดำ องค์นี้ถ้าดูเผินๆนะครับ จะบอกว่า สีองค์ท่านเนี่ย จะออกเป็นเทาๆนะครับเพื่อนๆ จะบอกว่าขาวเลยก็ไม่เชิงนะครับสีออกเป็นสีบอลๆนะครับบอลเข้มๆสำหรับพระนารายณ์ เนื้อมหาชนวน ทองขาวนะครับขัดยาดำนะครับองค์นี้ สำหรับรายการนี้นะครับถึงจะไม่ได้ลงยานะครับ แต่จะบอกว่ามีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์ในตัวนะครับเพราะว่าสีของท่านเนี่ย จะไม่เหมือนใครเลยนะครับสีจอกเป็นสีเทาๆเทาๆ เข้มๆนะครับ dark หน่อย ใบสูจิบัตรนะครับ ที่ติดมากับองค์พระก็จะมีความชัดเจนแบบนี้ เนื้อมหาชนวนทองขาวนะครับขัดยาดำ หมายเลข135นะครับ จัดสร้างเพียง599องค์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แบบนี้ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับรายการวัตถุมงคลที่นำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้นะครับวันที่12กรกฎาคมปี2566นะครับผม suphat ปัทมโสพลครับ มีวัตถุมงคลมาแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ